ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สุขคนครับ
หันมาทางเวทีก่อนครับ
ครับวันนี้ผมมางาน บั้งไฟพญานาคครับ
ช่วงนี้
เพิ่นสิบวงสรวงพญานาคครับ มีการฟ้อนรำ มีการฟ้อนรำแล้วก็
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
บวงสรวงครับ อายุอำเภอรัตนวาปี
ชาวเที่ยว
จังหวัดหนองคายครับ ครับไปเบิ่งกันครับ ครับมาฮอดแล้วครับ
ความสวยเนี่ยให้เต็มร้อยนะครับ ความพร้อมเพรียงเขาก็ต้องเต็มร้อยคือกัน ดอกไม้อะครับคนละซ้ายแล้วขวากะยามันเถาะมือนี่บุญบ้านเฮาดอก
ครับเราจัดแถวกันครับ
ตรงไป แต่อ่อนซ่อนเหมารถตู้กลับบ้านเพราะว่าเมื่อแรง ถึงเวลาบวงสรวง นะครับก่อนบวงสรวงสัก30 นาทีผมจะเรียนเชิญพวกเฮาได้มาเข้าแถวในลักษณะจังซี่อยู่หมองนี้พิกัดที่เดิมนะครับเฮากับนางลงบวงสรวงร่วมบวงสรวง
วาปี
หลวง
อยู่อาศัยในผืนแผ่นดินถิ่นนี้มากว่า 1,000 ปีร่วงแล้ว เมื่อราวปีพุทธศักราช 2415 กาลสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมืองโพนแพง มีพระสุริยวงศ์เดิมคือท้าวจันทราเป็นเจ้าเมือง ในการต่อมา หลวงศรีมหาพรหมได้แยกย้ายไปตั้งบ้านใหม่ที่ปากห้วย ในราวปีพุทธศักราช 2436 ได้ตั้งเมืองขึ้นใหม่ณที่บ้านหนองแก้วแห่งนี้ ให้พระสุริยศักดิ์เป็นเจ้าเมือง ขึ้นต่อเมืองโพนพิสัย ตั้งชื่อเมืองใหม่ว่า เมือง
เอามื
วาปี
อประสานไว้นะครับช่วงนี้
พี่น้องเอ๋ยพ.ศ. 2538 รัตนวาปีตั้งแปลงทางให้เที่ยวไต บุญพลาสุขให้พี่น้องได้อยู่ร่วมกัน ก่อนสิเป็นเมืองบ้านดินแดนแสนอุดม สมกับคำลำลือทั่วไทยไกลกุล บ้านหนองแก้วตั้งเน่ายังแต่ก่อน บอกลูกหลานไว้ให้ฮู้ทั่วกัน ไผมาถึงแล้วนั้นโชคดีมีเงินทอง หมายสมปองสิ่งใด มาดแม่นแสนล้าน ให้หุ่งเฮืองเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะ เบิ่งหมู่ในเด้ออยู่ข้างๆกัน อย่าที่มั่นใจว่าเจะของถือคักถือแน่หลาย
เพณีเมษาสับปะรดชำหวานเมษาสับปะรดชำหวานประเพณีคู่บ้านเรือปา
สวยครับพร้อมแล้วเริ่มพร้อมแล้ว
ผู้คนก็มากมายอ่อนสอนลายรัตนวาปีทินนี้งดงามเหลือใจ ขั้นไป แล้วตามแนวให้เบิ่งต่อกราบหลวงพ่อแล้วละแม่นเป็นจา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 นเป็นตำนานคู่บ้านขอพรท่านจังค่อยไป หัวใจกราบนาคนาคอ
สวยครับเริ่มพร้อมแล้วเริ่มพร้อมแล้ว
ส่งเด็กโตที่บ้านโพน ยามกระทั่งตกแรงเลี้ยวเบิ่งแยงฝั่งลาวพุ่นติรัตนวาปีก็มีดีเหมือนกันพระอนงอยู่ทองคอมือ
มีคนสองคน
ขึ้นชื่อตำบลนาทับไฮ ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรผลไม้หลายอย่างครบครัน ชิมสับปะรดชำหวานโพนแพงน้องไผ่น้องทองพูดไปนำตาเบงตาลตลาดคอนกน หน้ามนต์สนมิตรคนดี สินค้าเลิศหรูมากมี สินค้าเลิศหรูมากมี วันอาทิตย์นี้ให้ทันเวลา
โอ้ ขอทาสวยงามครับยืนอยู่ข้างบนนี่สวยงามมากเลย
น่าไปหามวลชม ชมนมไทยพวนลา
ว่าแล้วกับขนชิงลูก
พูดงามแท้งามว่า พูดงามแท้งามว่าพูดภาษาไทยลาวพวนพวน15ค่ำเดือน11ออกพรรษาผู้คนมาจุดเทียนพร้อมกัน
จักสิเฮาหัวสิหอน
ไหลเรือไฟหัวใจชื่นช่ำไหลเรือไฟหัวใจชื่นช่ำริมโขงนั้นชมบั้งไฟนาคา ลูกที่หนึ่งเด่นขึ้นใต้โค้งไฟลอยโด่งแสงชมพูขึ้นฟ้า หัวกล้องลูกที่สองตามมา3 4 5ถึงร้อยคอยชม ปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์เลยชื่อ ดูบ่เบื่อคอยงึดไล่ได้สุขสมฉลองใหญ่หลั่งไหลมาชม คนนิยมรัตนวาปี
บินให้มันคือมูนะบินอ่ะ เออ อ่ะจังหวะนี้มันจะยากมันจะขึ้นพร้อมกันไหมเนี่ย อ่ะช่วงนี้อ่ะ
สิบนิ้วประนมบังคม
ครับ
สิบนิ้วประนมบังคมลูกขอกราบก้มหลวงพ่อพระไสยพี่น้อง
ให้พวกเราสังเกตที VIP แถวหน้านะครับ ไม่ต้องมาสังเกตคนบนเวทีนะ
ศาสนามาเที่ยวหนองค
เพราะคนบนเวทีจะทำสวนทางกับเรา
ไล่พี่น้องฟังสายกันมา มาพวกพ่อสักการะ
สวยครับสวยเริ่มพร้อมแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
ขอกราบบังคมก้มเกล้าขอกราบบังคมก้มเกล้าเป็นตำนานเล่าพระศาสนา จากเรื่องพระสังธิดา องค์เจ้าฟ้าไทยพิทักษ์
ก่อนสิเป็นเมืองบ้านดินแดนแสนอุดม สมกั คำลำลือทั่วไทยไกลกรุง บ้านหนองแก้วตั้งเน่ายังแต่ก่อน บอกลูกหลานไว้ให้ฮู้ทั่วกัน ไผมาถึงแล้วนั่นโชคดีมีเงินทอง หมายสมปองสิ่งใด มาดแม่นแสนล้าน ให้หุ่งเฮืองเด้อพี่น้องเอ้ย ประเพณีคู่บ้านแข่งเรือพายผู้คนก็มากมายอ่อนสอนลายรัตนวาปี ทินนี้งดงามเหลือใจ ท่านไป แล้วตามแล้วให้เบิ่งต่อกราบหลวงพ่อแล้วละแม่นเป็นจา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 นเป็นตำนานคู่บ้านขอพรชาตินี้จังค่อยชมนมไทยพวนละวา
พูดล่ะ
พูดงามแท้งามว่า
เบิ่งทั้งหลังก็งาม
พูดงามแท้งามว่าพูดภาษาไทยลาวอวนอวน
เบิ่งทั้งหน้าบ่ปานใด
15 ค่ำเดือน 10ออกพรรษาผู้คนมาจุดเทียนพร้อมกันและเรือไฟหัวใจชื่นช่ำและเรือไฟหัวใจชื่นช่ำริมของนั้นชมไป
ดูเพื่อนนะครับให้ดูคน
ลูกที่หนึ่งขึ้นไป
อย่าแต่ดูแต่คนข้างหน้าดูคนข้างๆด้วยงานเนี้ย
ลอยลอยแสชมพูขึ้นฟ้าเรือกองลูกที่สองตามมา3 4 5ถึงร้อยก็ชมปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์เรื่องชื่อดูบ่เบื่อคอยมือไล่ได้สุขสมฉลองใหญ่หลังไหลมาชมคนนิยมรัตนวาปี
โอ้ น่าสวย ให้ดูสองแถวหน้าเป็นหลักนะครับ
ปรารถนาสมใจเจ้า สมใจเจ้า ขอกราบบังคมก้มเกล้าขอกราบบังคมก้มเกล้าเป็นตำนานเล่าพระศาสนา จากเรื่องพระสามธิดาองค์เจ้าฟ้าชัยเกียรติฟ้าสุรัตน์ปรารถนาสร้างพระประจำน้อมสามองค์ สามธิดาทรงพระนมัย
จังหวะกับท่าทางเริ่มเข้าแล้ว
สะพานมิตรภาพไทยลาวสะพานมิตรภาพไทยลาวหาดทรายสีขาวหาดจอมมณีกราบพ่ออนุสาวรีย์กราบพ่ออนุสาวรีย์พระธาตุกลางน้ำนี้มีชนละทานศาลาแก้วกูดูพระธาตุปันดวงผู้ต่างเขาขึ้นชื่อผู้ต่างเขาผู้ขึ้นชื่อคนล่ำคนลือว่าแซ่บหนักหนาสวนหลวงพักผ่อนกายาสวนหลวงพักผ่อนกายาล่องแพกินปลาที่อ่างน้ำมนต์บังไฟร้านเลือดหรูอยู่ที่เป่าไร พญานาคเบิ่งแล้วบ่มีแนวใด
โอเคสุดยอดครับ สักให้มาบรรจุเพื่อรัตนวาปี
ขึ้นชื่อตำบลนาทับไทยธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรผลไม้หลายอย่าง คันชิมสับปะรดชอบหวานคนแทงน้องไข่
ละปาไปศาสนาวัดโพไทยของเฮานา ปรารถนาให้เจ้า สมใจเจ้า ขอกราบบังคมปกเกล้าขอกราบบังคมปกเกล้าเป็นตำนานเราพระศาสนา
โอ้
เรื่องพระสามบิดา
สวยครับสวยรับได้เลยผ่านเลย ไปต่อ
ศาสนาสามพระประจำน้อมนำสามองค์ สามบิดาทรงพระไว้ ในตำนานพระเสริมที่ใหญ่พระสุขใดแม่
ขันยังที่ไม่ได้ไป ขันยังที่ไม่ได้ไปอำเภอสักไค
เป็นสายบุญรถสร้างให้ไปวัดจังบ่เมื่อยก่อนสิเมื่อต้องไปเรื่อยเคยขอ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มาเด็ดมีเบ็ดเด็ดครบเบิดทุกสิ่งขอบคุณจริงๆทุกคนเด้อ ทุกคน เด้อ
งามบ่งามยิ้มอย่างเดียวเฮา
ครับ ที่บวงสรวงครับพี่น้อง บวงสรวงพญานาคครับนี่ครับ
อ่า
ครับกำลังจัดแถวกันครับพี่น้องครับ
คนที่อยู่ข้างหน้าหรือยังไม่มาก็เว้นไว้นะครับเอาถ้าทำไมเป็นแถว
อีกน้อยก็ บวงสรวงครับ ครับ
ยกมือขึ้น
เพิ่นกำลังมาครับผู้บวงสรวงครับ
สายหัน
รออีกอย่างน้อยครับ
ยกมือไว้นะครับ
กำลังจัดแถวกันครับ
อ้าว
นะครับเขาบ่ได้ทายเลยพระก็จะแนมด้านล่างนะครับ
กำลังจัดแถวกันครับ จัดแถวกันครับ
ตามซื่อเขามีทางภาพมุมสูง ครับเป็น
ปีตลอดจนท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้นำชุมชน สาธุชนคนผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกๆท่านครับก่อนอื่นผู้ข้าขอก้มกราบจุลีบาทพระสัมพุทธจอมวิสูตรพระสาถาศาสดาองค์ลำอีกพระธรรมพระสงฆ์เสือบริสุทธิ์พุทธศาสตร์ขอประกาศกล่าวเน้นเป็นเสียงถอยถิ่นอีสานกับท่านผู้มีเกียรติเปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจวาสนาเปิดสัพพสิริมงคล ให้บังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญณโอกาสอันเป็นมหามิ่งมงคลเลิกนี้กระผมให้ขออนุญาตนำเรียนเชิญท่านชาญชัยคงทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายผู้ใหญ่ในงานประธานในพิธีได้กรุณาให้เกียรติเป็นตัวแทนของท่านทั้งหลายจุดเทียนบารมีมหามงคล พร้อมจุดธูป16 ดอกอธิษฐานจิตขอเรียนเชิญ สาธุสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆัง พุทธังมหาปสิทธิเม ธัมมังมหาปสิทธิเม สังฆังมหาปสิทธิเม แสงเทียนที่ท่านชาญชัยคงทัน ได้บรรจงจุดขึ้นนี้นั้นขอแสงแห่งบารมี จงมาบังเกิดขึ้นฉับพลัน ในสถานที่อันเป็นมงคลพิธี ท่านประธานท่านยกขันขมานะครับเพื่อประกอบพิธีขอขมาก่อนที่จะได้ดำเนินการสิ่งหนึ่งประการใดขอเจ้าหน้าที่นำเรียนขันขมาให้ท่านประธานกับท่านนายอำเภอด้วยครับ
ครับ
นะครับ
จังน้อยบวง
ซึ่งพิธีขอขมานี้นะครับเป็นขนบธรรมเนียมเป็น
จังน้อยก็บวงสรวงครับพี่น้องครับ
ทุ อัจจโยโน พันเต อัจจกมายธาภาเล ยะธามุลเห ยะธากุศเล เยมยังพันเต ชาติโตปทายะปมาทังวาคัมมอโยนิโสมมนสิการังวา อาคัมมพุเทวา ธัมเมวา สัง เก วา อาคารวังอาการิมหากายเยนวาจามนัสวา สัมมุขาปิปรมุขาปิเต สังโน พันเต อัจจยังอัจจยันโตปริคันหาตุอายติงสังวาเลยยา ลำดับนี้เรียนเชิญท่านประธานในการบัดนี้ ด้วยเถิน เรียนเชิญท่านประธานได้อธิษฐานจิตแล้ววางขันขมาลงบนโต๊ะบวงสรวง เรียนเชิญด้วยความเคารพ
อุทิเสนาจากิปาหังสุราเพเจวาตันหูปาทานาเชทานังเยสันตาเนเหนาธัมมายาวานิพานาโตมามังนาสันตุสัพพทาเยวายถาจาโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสัลเลโควิริยัมเหนามาราระพันตุโนกาสังกาตุจาวิริเยสุเมพุทธาธิปวารโรนาโทธัมโมนาโถวารุตาโมนาโทปเจกพุทโธจาสังโฆนาโทตาโรมามังเตสุตามานุภาเวนะมาโลกาสัง พันตุมา
เสร็จพิธีแล้วครับ กะทิ ฟ้อนอีกจัก ครั้งครับ ถวาย
To report the objectives and the details of this ceremony.
ครับก็ หลังจากเพิ่นทำพิธีเสร็จแล้วครับ
Please welcome.
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้ว่าเวลา
กะสิฟ้อน ถวายครับ
อันสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
ถวายย่าปู่พญานาคครับ หลังจากนั้นก็สิเสร็จสิ้นครับ
ท่านชาญชัยคงทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
คอยเบิ่งไปครับ
บนเวที
พี่น้องประชาชน
ครับ ก็สิเปิ
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายทุกท่านครับ
ดงานครับพี่น้องครับ
กับผม นายธงชัยบุตรวงศ์นายอำเภอรัตนวาปี ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนประเพณีออกพรรษา และบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี 2566 ในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมทางด้านศักยภาพและวิถีชีวิต เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนประเพณีออกพรรษา
7
7 6
6
5
5 4 3 2 1 เชิญมือแตะเลยครับ
4 3 2 1
สุดยิ่งใหญ่ตระการตาครับ
ยอด เสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ นี่คือ ของขวัญจากฟากฟ้านะคะ Fire
สวยงามมากครับสวยงามมาก ผู้ยิ่งใหญ่มากครับปีนี้ท่านนายอำเภอ
ใช่แล้วอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ
ครับ ท่านนายอำเภอธงชัยบุตรวงศ์บอกว่า จัดใหญ่ครับวันนี้
จริงๆก็จัดใหญ่ทุกปีนะคะแต่ปีนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะและก็งานส่งเสริมประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกอำเภอรัตนวาปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ
สุดยิ่งใหญ่มากครับสุดยิ่งใหญ่มาก
อลังการและงานสร้างนะคะ ที่เห็นบนเวทีนะคะคือ เราเหมือนสร้างสวรรค์เลยใช่ไหมคะ
พิธีเปิดยิ่งใหญ่แล้วเดี๋ยวช่วงลำจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนต้องรอชมต่อไปค่ะ
ครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับนี่เดี๋ยวต้องมีลำก่อน
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับขอเสียงตบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับนี
ครับ
่
สุดยอดเลยจริงๆนะคะเชิญทุกท่านนะคะ
กับเปิดงานครับพี่น้องครับ หลังจาก
ครับขณะนี้
เข้าแถว
นั้น
ท่านนายอำเภอท่านธงชัยบุตรวงศ์จะ
เพื่อ
ก็สิได้
มอบ
เต้นอีกจักเที่ยครับ
ของดีอำเภอรัตนวาปีให้กับท่านประธาน
จอออกก่อนไหม
เต้นอีกถวาย
ในพิธีเอาจอออกให้ผมหน่อย
จอออกก่อนจะได้ถ่ายภาพ
หลวงปู่พญานาคครับ
จอให้ผมหน่อย
สวยๆนะคะ
โอเคครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
บัดบอนบัน เล่าขานตำนานก่อ ขอย่อยกกล่าวอ้าง คำเบาเพิ่นเล่าลือ สามดวงแก้ว แสงจ้าเจิดจรัส อัศจรรย์ลอยไหล กระจาย แม่น้ำโขง สายน้ำที่คดโค้ง ไหลเซาะ เลาะลัดเลี้ยวเกาะแก่งภูผา เป็นสายธาราแห่งชีวิต มหานทีของมวลมนุษยชาติสองฟากฝั่ง มาอย่างยาวนานตั้งแต่โบราณกาลจวบจนปัจจุบัน เป็นสายน้ำแห่งตำนาน เรื่องเล่าขานแห่งความเชื่อ ที่ผู้คนบนสองฟาก
พี่น้องเอ๋ยพ.ศ. 2538 รัตนวาปีตั้งแปลงทางให้เที่ยวไต บุญพลาสุขให้พี่น้องได้อยู่ร่วมกัน ก่อนสิเป็นเมืองบ้านดินแดนแสนอุดม สมกับคำลำลือทั่วไทยไกลกรุง บ้านหนองแก้วตั้งเน่ายังแต่ก่อน บอกลูกหลานไว้ให้ฮู้ทั่วกัน ไผมาถึงแล้วนั่นโชคดีมีเงินทอง หมายสมปองสิ่งใด มาดแม่นแสนลา รัตนวาปีธานีศรีเมืองใหม่ ใต้โพนพิสัยไกลไปจังหวัดหนองคายพากันมาลายลายตามสายเป่าไปต่อมาพบวัฒนธรรมคู่บ้านสืบสานงามประเพณีเมษาสับปะรดคำหวานเมษาสับปะรดคำหวานประเพณีคู่บ้านแห่งเรือพาผู้คนก็มากมายอ่อนสลายรัตนวาปี ถิ่นนี้งดงาม คู่บ้านขอพรหากมีจังคอยไป หัวใจกราบนาคนาคอสร้างใหญ่โตที่บ้านพ้นแพง ยามพระทางโค้งแรงเลี้ยวเบิ่งแยงฝั่งลาวปุ่นติรัตนวาปีก็มีดีเหมือนกันกราบรอยพระบาทนาหง ดำรงเอกลักษณ์มากมีบุญเดือนสามฉลองทุกทีประวัติดีศึกษารพันหน้าหงดินแดนธรรมะ ไหว้พระวัดป่าเสียรุน บุญจะช่วยค้ำผลไม้หลายอย่างครบครัน ชิมสับปะรดคำหวานคนแทงน้องไข่น้องทอนซื้อของฝากของตอนพักผ่อนล่องแพม่วนกัน ลาตอนออนซอนปลาน้ำโขง ยามแรงค่ำลงแสนเพลิดเพลินใจ น้ำตาผู้คนมาจุดเทียนพร้อมกันและเรือไฟหัวใจชื่นช่ำและเรือไฟหัวใจชื่นช่ำริมโขงนั้นชมบั้งไฟนาคาลูกที่หนึ่งผุดขึ้นใต้โขงไฟลอยโด่งแสกชมพูขึ้นฟ้าเกิดกองลูกที่สองตามมา3 4 5ถึงร้อยคอยชมปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์เรื่องชื่อดูบ่เบื่อคอยเงินไหลได้สุขสมฉลองใหญ่หลั่งไหลมาชมคนนิยมรัตนวาปี
สิบนิ้วประนมบังคม สิบนิ้วประนมบังคมลูกขอกราบก้มหลวงพ่อพระไสยพี่น้องประชาชาวไทยพี่น้องประชาชาวไทยอยู่เหนือกลางใต้ร่วมแรงศรัทธาศาสนามาเที่ยวหนองคาย พาท่านมา ไปได้พี่น้องฟังสายกันมาสักบ่มาพบพ่อศรัทธาความสร้างละปางไว้ศาสนาวัดโพชัยของเฮานี่นาปรารถนาสมใจเจ้า สมใจเจ้า ขอกราบบังคมก้มเกล้าขอกราบบังคมก้มเกล้าเป็นตำนานเราพระศาสนา จากเรื่องพระสามธิดา องค์เจ้าฟ้าไทยเกียรติธิราชปรารถนาสามพระประจำน้อมนสาว สามธิดาทรงพระน้ำไว้ไปตำนานพระเสริมที่ใหญ่พระสุดใดแม่นองค์ที่สององค์สุดทองพ่อพระใสสุดต่อนี่ละพ่อประจำวัดโพธิ์ชัยท่านทั้งหลายมากราบไหว้ มากราบว่าธาตุกลางน้ำนี้คนละ ศาลาแก้วปู่ลูกธาตุปันปวนโทตาเข้าขึ้นชื่อโทตาเข้าขึ้นชื่อคนล่ำคนลือว่าแซ่บหนักหนาสวนหลวงพักผ่อนชายา โอ้ยพ่อ ที่รอ ให้ท่านฟัง
ท่านยังที่ไม่ได้ไป ท่านยังที่ไม่ได้ไปอำเภอสะไพถูกใจหนักหนา ถ้าบ่เชิญทัศนาอาหารล้ำค่าเชิญมาที่นี่รัตนวาปีมีดีเหมือนกันไปเที่ยวอำเภอสังคม ไปเที่ยวอำเภอสังคมช่างงามสุขสมที่รมราใจธรรมชาติสวยงามสดใสขอเชิญท่านไปเที่ยวผาตากเสือรับรองไม่เบื่อสักได้บ่
ไปกราบหลวงพ่อองค์ตื้อชาวบ้านนับถือศรัทธาเหลือแสนกราบพระทุกทิศทั่วแดนกราบพระทุกทิศทั่วแดนสีเชียงใหม่เมืองแมนน้ำตกเลยชากราบพระบูชาวัดมากปี เป็นสายบุญคนสร้างให้ไปว่างสิ่งใจบ่เมื่อยก่อนสิเมื่อต้องไปเรื่อยๆซื้อของออกมาจะเห็นมีเบ็ดเสร็จครบเบิดทุกสิ่งขอบคุณจ ทุกคนเด้อ ทุกคน เด้อ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับนางรำทุกท่านด้วยนะครับ จบลงไปแล้วสวยงาม สวยงามมากนะครับ จบหรือยังครับนี่ วันนี้
สุดยอดเลยจริงๆนะคะ สมควรแล้วนะคะที่มีการถ่ายทอดสดจะได้ให้ทุกท่านนะคะที่ไม่ได้อยู่ณอำเภอรัตนวาปีได้เห็นเช่นเดียวกันว่าชาวอำเภอรัตนวาปี
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จบลงสำเร็จครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่ง พี่น้องฝากคลิปใหม่ครับ ไปแล้วครับ